เพื่อกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะครับ แล้วก็เอา สวัสดีครับ แล้วก็มาพบกับผมในช่อง Lifestyle Dekdoy ตามเคยนะครับ คือคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมได้แจกเมล็ดพันธุ์นะครับ โสมแดงไปแล้วนะครับ คือเมล็ดพันธุ์โสมแดงนี่ เป็น เมล็ดพันธุ์ที่มีมันวาวแล้วก็ แข็งกระด้างนะครับ ปลูกธรรมดาจะมีอัตราการงอกนะครับ น้อยมากเลยครับ ผมก็เลย มีคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คลิปนี้อุปกรณ์ที่จะมาใช้ในการ เตรียมกันเพาะเมล็ดพันธุ์นี้นะครับ ก็มีกระติกน้ำกระติกน้ำร้อนที่ใส่ข้าวเหนียวบ้านเราหรือว่ากล่องโฟมนะครับ ที่สามารถเก็บความร้อนความเย็นได้ดีนะครับ และก็ ผ้าขนหนูนะครับ หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ครับ สเปรย์ฉีด ละอองนะครับที่ ขวดเล็กๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ แตกต่างจากวิธีปกติทั่วไปนะครับ คือคลิปนี้ผมได้สูตรมาจากโครงการหลวงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ เตรียมน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นที่เราสามารถจุ่มนิ้วลงไปได้นะครับ ใส่ เมล็ดนะครับ เมล็ดที่เราเตรียมเอาไว้เนื่องจากว่าที่นี่นะครับ เมล็ดโสมยังไม่แก่นะครับ ยังอ่อนเขียวๆอยู่เลยครับ ผมก็เลย นำเมล็ดที่มีความใกล้เคียงกับเมล็ดโสมมากที่สุดก็คือเมล็ดแตงโมนะครับ คือมีความมันเบาเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ลงไปแช่ครับ ต้องลงไปแช่ในน้ำที่มีความ อุ่นที่เราสามารถจุ่มนิ้วลงไปได้นะครับ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เอาละรอ ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ หลังจาก ยี่สิบ นาทีนะครับ ที่เรา ได้แช่ลงไปในน้ำอุ่นๆนะครับ แล้วก็เอาเพื่อกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะครับ แล้วก็เอา น้ำทิ้งนะครับ แล้วเอามาไว้ในบนผ้านะครับ ขอเป็นเนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าที่มีรูพรุนนะครับ ดีที่สุดคือผ้าขนหนูนะครับ แต่ว่าผมหาผ้าขนหนูไม่ได้ครับ ก็เลยไปเจอแขนเสื้อครับ แล้วก็ห่อเลยครับ ห่อแบบนี้นะครับ ห่อให้เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมห่อยังไงก็ได้ให้มันไม่ตกนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ เอา เอาไปใส่หรือเอาไป ตอนแรกๆคือเอาไป แช่น้ำก่อนนะ เอาไปแช่ในน้ำนะครับ นี่ฮะ ชุบน้ำหรือแช่น้ำนะครับ นี่ฮะนี่คือกล่องโฟมนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในกล่องโฟมแบบนี้ครับ ใส่ในกล่องโฟมแบบนี้ ถ้าเป็นกล่องโฟมแบบเตี้ยนะครับไม่ต้องใช้อะไรรองพื้นนะครับก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นกระติกน้ำหรือเป็นกล่องโฟมที่สูงนะครับ ต้องใช้อะไรที่ รองพื้นนะให้มัน มีระระยะห่างนะครับจากบนปากโฟมเนี่ยลงไปแค่คืบเดียวนะครับให้แค่คืบเดียวครับ สมมุตินะครับว่ากล่องโฟมอันนี้เป็นกล่องที่ยาวนะครับเราก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ มารองพื้นนะครับแล้วก็ วาง วางนะครับเมล็ดเมล็ดของเรานะครับไว้บน ที่รองอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ หา ผ้าหรือหาอะไรก็ได้นะครับ ที่แสงแดดนะครับสามสามารถรอดผ่านนะครับลงไปนะครับ หรือไม่ไม่หาผ้าก็นำฝาโฟมนะครับ นำฝาของโฟมนะครับแบบนี้ครับ มาปิดนะครับ แต่ปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ให้พอจะเห็นอยู่นะครับปิดแค่อย่างนี้นะครับ ให้พอเห็นอยู่ลำไรนะครับแบบนี้ครับ ปิดครึ่งเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปตากแดดนะครับ ที่ต้อง เตรียมสเปรย์นะครับคือสเปรย์มีไว้พรมน้ำครับเพราะว่านำไปตากแดดนี่ ประมาณ สามสิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนี่นะครับเราต้องไปดูบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องตามเวลาเป๊ะก็ได้ครับให้ไปดูบ่อยๆเพื่อมัน แห้งนะครับก็ใช้สเปรย์นั่นนะพรมพรมน้ำเพื่อให้มันเปียกครับ เพื่อให้มันเปียก นะฮะแล้วก็ รอนะครับรอ สามสี่ วันจนกว่ารากจะงอกนะครับวิธีนี้นะครับ เป็นการกระตุ้นและ เร่งเพื่อให้รากงอก และมันจะงอกทุกเม็ดนะครับที่เราเพาะลงไปครับ เป็นวิธีเดียวนะครับที่ทำให้เมล็ดโสมนั้นงอกออกมานะครับ ส่วนวิธีปกติที่ลงปลูกเลย มันจะไม่งอกนะครับ ผมขอแนะนำว่าก่อนที่จะเพาะเมล็ดนะครับ ก็ควรจะซื้อน้ำยาเร่งรากนะครับ หรือน้ำน้ำหรือว่าน้ำยากระตุ้นการงอกนะครับ ตาม ร้านขาย วัสดุนะฮะอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ ทั่วไปนะอาจจะมีขายนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาเพื่อว่า ท่านที่ได้รับเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับเผื่อท่านจะไม่รู้นะครับนำไปปลูกแบบ ธรรมดานะครับ อัตราการงอกจะน้อยมากนะครับ จะทำให้เสียเมล็ดพันธุ์โดยเปล่าประโยชน์นะครับผมก็เลยทำมาแต่เนื่องจากว่าที่นี่ขาดอุปกรณ์ในการทำมากเลยครับ เพราะอย่างที่เข้าใจเนาะเรามาอยู่บ้านเขาครับหาอุปกรณ์ยากมากเพราะอุปกรณ์เพาะแบบ แบบนี้ไม่มีครับผมก็เลยทำมาได้แค่นี้ครับ ก็ผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมไม่ไม่ทำให้จนถึงงอกนะครับแต่วิธีนี้งอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ มันถึงจะงอกนะครับก็ ขอให้ ทุกๆท่านนะครับ สามารถเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็งอกนำไปใช้ได้นะครับ แล้วพบกันคลิปถัดๆไปข้างหน้านะครับสวัสดีครับ
ได้ละ